สวัสดีครับ กับผมเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนม กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวช หนึ่ง สาขาไฟฟ้ากำลัง
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศาสนาการดำเนินชีวิต ขอบเขตเนื้อหามีดังนี้ หนึ่ง ความหมายของศาสนา สอง ลักษณะของศาสนา สาม ประเภทของศาสนา สี่ ศาสนาสำคัญในสังคมไทย
เสนออาจารย์ รินดา ประกอบบุญ อาจารย์ประจำรายวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ซึ่งมีสมาชิกภายในกลุ่มดังนี้ครับ หนึ่ง นางสาว กุลนัดดา ธิรังสา สอง นางสาวนภัสวรรณ คำหาญ สาม นายชินภัทร ไชยต้นเชื้อ สี่ นายธนพล เข็มมา ห้า นายฐิติกร ยอดพยุทธ และกับผม นายพีรพัฒน์ สีกาลังครับ
พร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ
ความหมายของศาสนา คำว่าศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน ศาสนาคือ ลัทธิความเชื่อถือของมนุษย์ เกี่ยวกับการกำเนิด ความเป็นไป และสิ้นสุดของโลก หลักศีลธรรม หลักธรรมคำสอน ตลอดจนลัทธิพิธีที่กระทำตามความเชื่อนั้นๆ คำสอนคืออะไร คำสอนคือธรรมที่เป็นหลักให้คนประพฤติได้ด้วยความรู้สึกตัวเองว่า นี่ควรละนี่ควรประพฤติ และเป็นทางนำความประพฤติทางอัธยาศัยให้ประณีตขึ้นก็ดี ทั้งนี้เรียกว่าศาสนา
ลักษณะของศาสนามีสี่ลักษณะดังนี้ หนึ่ง ลักษณะที่ถือธรรมชาติ สอง ลักษณะที่ถือเทวดาหรือพระเป็นเจ้า สาม ลักษณะที่ถือการประพฤติศีลและวัตร สี่ ลักษณะที่นิยมการรู้หลักปัญญาเป็นหลักการพ้นทุกข์เป็นเป้าหมาย
คำสั่ง คือวินัยที่เป็นกฎ บทบัญญัติสำหรับบังคับให้คนอยู่ในระเบียบอันดีงาม และให้เว้นข้อที่ห้าม ทำตามข้อที่อนุญาต อันเป็นทางนำความประพฤติให้สม่ำเสมอกันก็ดี
ศาสนาจะต้องมีหลักการอันว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ มีการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในรูปแบบและไม่มีรูปแบบคือ เป็นนามธรรมและรูปธรรม สอง ศาสนาจะต้องมีหลักธรรมคำสอนทางศีลธรรม รวมถึงกฎเกณฑ์ความประพฤติปฏิบัติ โดยมีความสงบสุข ส่วนรวมเป็นเป้าหมาย มีศาสนาธรรม สาม ศาสนาจะต้องมีตัวบุคคลผู้สอน ผู้ก่อตั้ง ผู้ประกาศหลักธรรม อันเป็นที่ยอมรับและมีความเป็นจริงที่พิสูจน์ได้ โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ศาสนาจะต้องมีคณะบุคคลทำหน้าที่รักษาและเผยแผ่คำสอนของศาสดา โดยเรียกว่าพระปางนักบวช ซึ่งมีฐานะพิเศษกว่าคนทั่วไป เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ ห้า ศาสนาจะต้องมีศรัทธาและความจงรักภักดีต่อคำสอน และต่อศาสดา และศาสนาที่ตนนับถือ และเมื่อตนนับถือศาสนาใดแล้ว จะไม่ประกาศยอมรับศาสนาอื่นอีก หก ศาสนาจะต้องมีพิธีกรรมซึ่งเป็นแบบแผนที่กำหนดพฤติกรรม มีกฎเกณฑ์ให้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์
เจ็ด ศาสนาจะต้องมีการจัดระเบียบจนเกิดเป็นองค์กรหรือสถาบัน มีฐานะเป็นสถาบันทางสังคมที่สำคัญ มีบทบาท หน้าที่ และความสำคัญจนเป็นที่รับรู้ของประชาชน ซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่อดีต วงเล็บ มีสถาบัน แปด ศาสนาจะต้องมีศาสนสถานเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและเป็นที่พำนักสำหรับพระนักบวช เช่น วัด โบสถ์ สุเหร่า มัสยิด รวมถึงวัตถุรูปเคารพ สัญลักษณ์ของศาสนาแต่ละศาสนา วงเล็บ มีศาสนสถาน ลักษณะสำคัญแปดประการของศาสนาสามารถสรุปเพื่อให้จำได้ง่ายดังนี้ ลักษณะสำคัญแปดประการของศาสนา หนึ่ง มีความศักดิ์สิทธิ์ สอง มีศาสนธรรม สาม มีศาสดา สี่ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับมีศาสนบุคคล ห้า มีศรัทธา หก มีศาสนพิธี เจ็ด มีสถาบัน แปด มีศาสนสถาน
ประเภทของศาสนา ประเภทของศาสนาแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง ประเภทเทวนิยม สอง ประเภทอเทวนิยม ประเภทเทวนิยม เป็นศาสนาที่นับถือศรัทธาว่ามีพระเป็นพระเจ้าสูงสุด เป็นผู้สร้างสรรค์โลกและสรรพสิ่ง ประเภทอเทวนิยม เป็นศาสนาซึ่งมีความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้า เชื่อในกฎธรรมชาติหรือกฎแห่งการกระทำของมนุษย์ได้แก่ ศาสนาเชน และพระพุทธศาสนา หนึ่ง เอกเทวนิยม ศาสนาซึ่งมีความเชื่อว่ามีพระเป็นเจ้าสูงสุดอยู่เพียงพระองค์เดียว พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างและทรงควบคุมสรรพสิ่งในจักรวาลได้แก่ ศาสนายิวหรือยูดาห์คริสต์ อิสลาม สิกข์ โซโรอัสเตอร์ สอง พหุเทวนิยม ศาสนาซึ่งมีความเชื่อว่ามีเทพเจ้าอยู่หลายองค์และสิงสถิตอยู่ในสรรพสิ่งได้แก่ ศาสนาชินโต พราหมณ์อินดู
ศาสนาสำคัญในสังคมไทย ศาสนาพุทธ พระพุทธศาสนาอยู่ในสังคมไทยมานาน วิถีชีวิตชาวไทยส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ชาวไทยร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ ได้นำหลักการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิต จนกลายเป็นรากฐานทางวัฒนธรรม และเอกลักษณ์มรดกของชาติไทย ตราบเท่าทุกวัน พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานของวัฒนธรรม ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู เป็นศาสนาชนกลุ่มน้อยในประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีศาสนิกชนราวร้อยละ ศูนย์จุดสาม จากประชากรทั้งหมดในประเทศ กระนั้นศาสนาฮินดูยังคงมีบทบาท และแฝงตัวอยู่ในสังคมไทยมาตลอด แม้ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แต่ก็ได้รับอิทธิพลจากศาสนาฮินดูอย่างสูง หากมีเทศกาลเนื่องในศาสนาฮินดูก็จะมีพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะชาวไทย ศาสนาคริสต์ คริสตศาสนิกชนในประเทศไทยมีจำนวนสมาชิกรวม แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดยี่สิบเจ็ด ของประชากร หกสิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปด คน และคริสตศาสนสถาน ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า แห่ง ซึ่งสำรวจโดยองค์กรคริสตศาสนสถานในนิกายต่างๆ ได้แก่ข้อมูล นิทิอิสตา สื่อมวลชน คาทอลิกประเทศไทย ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีการนับถือเป็นอันดับที่สองในประเทศไทย รองจากศาสนาพุทธ มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยสถิติระบุว่าประชากรมุสลิมมีระหว่าง สองจุดสอง ล้านคน ถึง เจ็ดจุดสี่ ล้านคน มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนพื้นเมืองจากแหลมมาลายู และจากการอพยพมาจากทั่วโลก มุสลิมในไทยส่วนใหญ่เป็นนิกายซุนนี ครับ สำหรับการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องศาสนากับการดำเนินชีวิต เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมเท่านั้น หากมีข้อผิดพลาดประการใด กลุ่มของกระผมต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้กราบขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ